สวัสดีเด้อพี่น้องกินข้าวกับยายไทยๆพี่น้อง กินละกินข้าวพี่น้อง วันนี้ไปเลาะไปซื้อกับข้าวร้านไทยเนาะกลับมาหิวพี่น้อง ปลาสลิดพี่น้อง เห็นว่านี่กินแบบยายไทยๆเลยพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย น้ำพริกปลาร้า บักถั่วฟู กบ ปลาร้าพี่น้องเลย ยายต้องกินใน ถ้วยพิเศษพี่น้องเพราะอะไรไหมน้ำมันผัดมันอร่อยก็ไม่ทิ้งเขาเนาะเสียดาย หนูก็กินซะ ทำแล้วก็กินหิว มาเด้อค่ะกินข้าว ยังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง มอมอแม่แม่กินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ ชีวิตยายไทยไทยพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องเลิศหรู อิ่มไว้ก่อน เรื่องอื่นไว้ทีหลัง นี่คือกับข้าวที่เหลือเมื่อวานพี่น้อง เก็บเขามากินซะ ปลาสลิดบางบ่อ พี่น้องคะสนใจ มาเด้อมาเด้อ เบิ้งจานเนี่ยไทยๆสักกันถ้วยยายไทยๆเบลเลอร์เลย เล็กๆไม่ได้ต้องใหญ่ๆ ยังวะแซ่บ หิวแล้วอะไรก็อร่อยพี่น้องเอ้ยอร่อยหลายพี่น้อง ที่ไหนมีน้ำพริกปลาร้าที่นั่นถือว่าสุดยอดพี่น้องเลยเนาะ มาเยอะกินข้าวกับยายไทยๆพี่น้องอร่อย พี่น้อง เข้ามาแล้วสับตะไคร้ใบมะกิงให้ยายด้วยเด้อขอบพระคุณค่ะ รักก็โกดไม่รักก็โกดพี่น้อง ถือว่าเอาบุญเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกันกด รักก็กด ไม่รักก็กดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ไว้มากินให้ยายด้วยเด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า ชีวิตของยายไทยไทย พี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ ไม่เลิศหรูแต่อร่อยพี่น้อง เบิ่ง กับปลาสลิดพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สวัสดีค่ะ